บางปะกงน้ำคงจะขึ้นลงลงโอ้ยถนนถนน ยังบ่เอางบมาผูกตรงนี้ให้มันให้แล้วแล้วเรื่องเนี่ยเหรอ งบประมาณน่ะเนี่ยปล่อยให้ถนนมันเละได้จะใด มาแวะริมทาง กินหมี่เหลือง
วันเนี้ย วันเนี้ยเจอแต่ก๋วยเตี๋ยว <laughs>
อะไรก็เพิ่งจะอันนี้ชามที่สองเองนะก๋วยเตี๋ยวว่า
เมื่อเช้าก็ก๋วยเตี๋ยวที่พัทยา
เมื่อเช้าความอยากกินก๋วยเตี๋ยวไงแล้วตอนนี้อยากกินหมี่เหลือง
<chuckles> วันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยว <chuckles>
ทันอยู่ทันอยู่ เอาเก้าห้าเต็มถังครับ
สนับสนุนช่องเพียงกดไลค์กดติดตามเท่าอี้เบาเจ๊กก็ชื่นใจแล้วนะครับ
เมืองชลนะครับ จะออกเมืองชลแล้วนะครับ บางนา
ครับเบาแจ๊กก็ใช้ถนนเส้นทางบางนาเป็นทางผ่านนะครับ แล้วก็จะผ่านไปทางบางปะกง และก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปสมุทรปราการเป็นทางอ้อมเป็นทางลัดของเบาแจ๊กนะครับ ทริปนี้เบาแจ๊กได้ไปพัทยานอนได้หนึ่งคืนนะครับ นอนแค่วันเสาร์นะครับ
สะพานบางปะกง
ถนนบนทางสะพานเนี่ยแย่มากๆ ยังไงยังไงแล้วนะครับ ขับขี่นะครับ เดินทางด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรปราการแล้วนะครับ
ถามว่าพัทยาฝนตก
แล้วเราจะไปข้ามฟากนะครับนั่งเรือข้ามฟากนะครับ ไปที่ท่าเรือ ปู่เจ้าสมิงพรายข้ามไปที่ท่าเรือพระประแดงนะครับ
สำหรับค่าน้ำมันนะครับเบาแจ๊กขับจากกรุงเทพไปพัทยานะครับ ก็ใส่สองครั้งเนาะใส่ครั้งละแปดสิบบาทสองครั้งนะครับ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับตอนไปพัทยานะครับ น้ำมันก็เหลือในถังเยอะอยู่นะครับสำหรับน้ำมันนะครับจากพัทยาไปกทมนะครับเบาแจ๊กก็ใส่น้ำมันทั้งสิ้นนะใส่สองครั้งเหมือนกันเนาะครั้งแรกหกสิบบาท ครั้งที่สองแปดสิบบาทนะครับ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ
อากาศอย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อยตอนนี้เวลาห้าโมงห้าสิบนาทีนะครับ ตอนเย็นนะครับ อากาศค่อยเย็นๆหน่อย ตอนเช้านี้โอ้โหสุดๆเลย แดดแรงมากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับ
สรุปค่าน้ำมันของเบาแจ็คนะครับ ไปกลับนะครับ สามร้อยบาทนะครับ สำหรับทริปไปกลับของเบาแจ็คนะครับ คือได้ไปนอนที่พัทยาหนึ่งคืนเนาะ นอนบ้านตัวเองนะครับ วันเสาร์นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ก็ต้องรีบกลับเข้ามาในกทม เพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์นี้ต้องไปส่งหลานไปโรงเรียนนะครับ
มันมีตลาดตรงนี้ด้วยเธอ ตลาดริมน้ำเนี่ย ริมน้ำเจ้าพระยา ตลาด
ฝั่งขวาที่ท่านผู้ชมเห็นหอคอยนี่นะครับ ก็เป็นจุดชมวิวของสมุทรปราการนะครับ
เนี่ยถ้าเรามาตรงโน้นมันมาทางเนี่ย ถ้าเราไม่มาทางสมุทรปราการนะ มันก็เข้าตรงนู้น รถเยอะมาก ปากน้ำ บอบลำเหรอ เธอดูขี่มอเตอร์ไซค์ดิ ครับเดี๋ยวเราเลี้ยว เดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายไปที่พระประแดงนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ท่าเรือปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เมืองปู่เจ้าสมิงพรายยินดีต้อนรับนะครับ สำโรงเหนือ ถึงแล้ว สะพานภูมิพลหนึ่ง สะพานภูมิพลสอง นี่แน่ โอ้โห ทันอยู่เว้ยทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่ โอเคแค่นี้ก็พอละ อืม
เวลาเราเอามอเตอร์ไซค์มาจอดใน อ่า แพเนาะ แพข้ามฟาก เรือข้ามฟากนี่แหละ ก็พยายามดูแลรถตัวเองดีๆนะครับ เพราะว่าเรือนี่นะมันจะโยกไปโยกมานิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วแต่จังหวะมันนะ อ่า ก็มือบีบเบรกไว้สักหน่อยหนึ่งก็ดี แต่ถ้าเบาแจ็คเอา ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ มานะครับ เบาแจ็คจะจอดแล้วก็เบาแจ็คจะลงเกียร์หนึ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้รถมันไหลนะครับ
ถ้ายืนนี่มันเซไง แล้วดูคนขับอยู่ข้างบน คนขับอยู่ข้างบนนะเห็นปะข้างข้างบนนะ เดี๋ยวเราตั้งใจ ก็สิบบาทนะมาคุ้มไหม เออ มีร้านค้าขายของเยอะนะ เนี่ยเขาแข่งเนี้ย เนี่ยเธอดูดิ เนี่ย นะ มันเป็นตลาดไง เทศบาลพระประแดง เนี่ยด้วยตลาดเนี่ยอยู่แถวนี้นะไม่ต้องกลัวอดนะ โอเค ตอนนี้บ่าวแจ็คมาฝั่งท่าเรือพระประแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คก็กำลังเดินทางต่อนะครับ สมมติว่า ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า กดละบอ ฮะ
แวะเติมน้ำมันนะครับ แปดสิบบาทนะครับ ก่อนจะถึงบ้าน
จะนั่งพักเปล่า โอเคยืนก่อน เอาเก้าห้าเต็มถังครับ
ทริปนี้พาอีแม่นั่งมอเตอร์ไซค์ไปกลับนะครับ นานๆจะนั่งมอเตอร์ไซค์ทีหนึ่ง รู้สึกว่าเขาจะล้านะครับ เขาจะเหนื่อยนะครับ ดูการเดินเขาดิ แทบจะไม่มีแรงเดินนะครับ โอเคนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ บ่าวแจ็คก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ไบเกอร์ตลอนไปทั่วนะครับ ยังไงยังไงแล้วนะครับ ดูคลิปบ่าวแจ็คชอบหรือบ่ชอบนะครับ กดไลค์ กดติดตาม เพียงเท่าอี้บ่าวแจ็คก็ชื่นใจแล้วนะครับ ไบเกอร์ตลอนไปทั่ว เดี๋ยวขับรถไปอีกนิดเดียวนะครับ ก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วเจอกันเนอะ